ข้อธรรมะกับพวกเราอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็จะเป็นในหัวข้อเรื่องของการ ตอบแทนคุณ มารดาบิดา ซึ่งพระศาสดาของเราเนี่ยมอง ว่ามารดาบิดาเนี่ยเป็นผู้มีอุปการะมาก เหตุผลเพราะว่าบำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตร นะ จะทำให้เรา ตอบแทนไปแบบ ลักษณะของปุถุชน นะ ซึ่ง เอ่อเราเราก็ทำกันอยู่ การให้ ข้าวให้น้ำท่านช่วย ดูแล นะ เลี้ยงดูท่าน พาไป หาหมอยามเจ็บป่วยหรือให้ เงินทองทรัพย์สินกับท่าน นะ แต่มันก็ยังทำให้ ท่านเนี่ยไม่อาจพ้นจากความทุกข์หรือพ้นจาก ทุกขติใน สัมปรายะในอนาคตได้ พระศาสดาก็ จะ ตรัสสอน การตอบแทน นะ ซึ่งพระองค์เนี่ยมองลักษณะนี้ว่าเป็น สัพปุรุษ เป็น คนดี ลักษณะของสัพปุรุษเนี่ย ก่อนพระองค์จะตรัสตรงนี้พระองค์จะตรัสเรื่องของภูมิของ อสัพปุรุษกับภูมิของสัพปุรุษ นะ ว่าคนดีกับคนไม่ดีเนี่ย เขาเป็นยังไง คือคนดีเขาจะ รู้คุณคนแล้วก็ตอบแทนคุณคน นะ ซึ่งอารมณ์อันเนี้ยมันเป็นอารมณ์ของสุคติโลกสวรรค์ ส่วนอารมณ์ของการไม่รู้จักคุณคนแล้วก็ ไม่ตอบแทนคุณคนเนี่ย มันเป็นอารมณ์ของทุคติ ซึ่งในอีกพระสูตรหนึ่งเนี่ย พระองค์จะบอกว่า อสัพปุรุษเนี่ย ที่ จะมีคติก็คือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยและ อสัพปุรุษเนี่ยก็คือผู้ที่ อกตัญญูอกตเวที คือไม่รู้คุณด้วยแล้วก็ไม่ตอบแทนคุณด้วย นะ ในพระสูตรนี้พระองค์จะบอกว่า ภิกขุทั้งหลาย เราจักแสดงภูมิ อสัปบุรุษ และ สัปบุรุษแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกขุทั้งหลายก็ภูมิอสัปบุรุษเป็นไฉน อสัปบุรุษย่อมเป็นคนอกตัญญูอกตเวที ก็ความเป็นคนอกตัญญูอกตเวทีนี้ อสัปบุรุษทั้งหลายสรรเสริญ พวกคนเลวก็จะสรรเสริญกันนะสรรเสริญความไม่รู้คุณความไม่ตอบแทนคุณ นะ ภิกขุทั้งหลายความเป็นคนอกตัญญูอกตเวทีนี้ นะเป็นภูมิอสัปบุรุษทั้งสิ้น ภิกขุทั้งหลายส่วนสัปบุรุษย่อมเป็นคนกตัญญูกตเวที ก็ความเป็นคนกตัญญูกตเวทีนี้ สัปบุรุษทั้งหลายสรรเสริญ ภิกขุทั้งหลายความเป็นคนกตัญญูกตเวทีทั้งหมดนี้ เป็นภูมิสัปบุรุษ ภิกขุทั้งหลาย เรากล่าวการกระทำตอบแทนไม่ได้ง่ายแก่ท่านทั้งสอง ท่านทั้งสองคือใคร คือมารดาหนึ่งบิดาหนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย บุตรพึงประคับประคองมารดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง พึงประคับประคองบิดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง เขามีอายุมีชีวิตอยู่ตลอดร้อยปี และเขาพึงปฏิบัติท่านทั้งสองนั้น ด้วยการอบกลิ่นการนวดการให้อาบ และการดัด และท่านทั้งสองนั้นพึงถ่ายอุจจาระปัสสาวะ บนบ่าของเขาทั้งสอง นั่นแหละ ภิกขุทั้งหลาย การกระทำอย่างนั้นยังไม่ชื่อว่า อันบุตรนั้นทำแล้วหรือทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย ภิกขุทั้งหลาย อันหนึ่งบุตรพึงสถาปนามารดาบิดาในราชสมบัติ อันเป็นอิสราธิปัตย์ ในแผ่นดินใหญ่ อันมีรัตนะเจ็ดประการมากหลายนี้ การกระทำกิจอย่างนั้นยังไม่ชื่อว่า อันบุตรทำแล้วหรือตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย ข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะมารดาบิดามีอุปการะมากบำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตร ส่วนบุตรคนใด ยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธา ให้สมาทานตั้งมั่นในศรัทธาสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้สมาทานตั้งมั่น ในศีลสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ ให้สมาทานตั้งมั่น ในจาคะสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้สามปัญญา ให้สมาทานตั้งมั่น ในปัญญาสัมปทา ภิกขุทั้งหลาย ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล การกระทำอย่างนั้นย่อมชื่อว่า อันบุตรนั้นทำแล้วตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดา นี่คือการให้ธรรมะสี่ประการ ซึ่งการให้ธรรมสี่ประการเนี่ยพระองค์จะตรัสว่า จะเป็นเหตุของการได้มาซึ่งธรรมที่น่ารักใคร่น่าพอใจ นะ หาได้ยากในโลก ก็คืออะไร หนึ่ง โภคทรัพย์จงเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรม ยศจงเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งมิตรสหาย ขอเราเป็นผู้มีอายุยืนนาน และตายแล้วเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ ธรรมสี่ประการที่น่ารักใคร่น่าพอใจน่าปรารถนาเนี่ยหาได้ยากในโลกเนี่ย จะสำเร็จด้วยข้อปฏิบัติสี่ประการ ก็คือศรัทธาศีลจาคะปัญญานั่นเอง ดังนั้นถ้าเรา ชักชวน โน้มนำให้มารดาบิดาของเราเนี่ย มาเป็นผู้มีศรัทธาในตถาคต มารักษาศีลห้า คือศีลสัมปทา มา มีจาคะการเสียสละแบ่งปัน ด้วยการวางจิตละ อย่างถูกต้องในการให้อย่างถูกต้อง คือการละความตระหนี่ และมีปัญญาคือการเห็นอริยสัจ เห็นความไม่เที่ยงเห็น ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยมีการเกิดขึ้นและมีการดับไปเป็นธรรมดา อันนี้ก็ ชื่อว่า มารดาบิดาเราก็กำลังจะได้ ทำที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลก และท่านก็กำลังจะได้อริยทรัพย์ นะ <coughs> จะได้อริยทรัพย์ไป นะ ดังนั้นถ้าใครยังมี มารดาบิดาอยู่ก็ ลองตอบแทนด้วย ธรรมสี่ประการ ก็จะเป็นไปตามที่ พระองค์ได้ตรัสสอนเราจะ เห็นว่า มารดาบิดาเราเนี่ยนะ ดีขึ้นหมดทุกข์มากขึ้นและท่านกำลังได้อริยทรัพย์ และท่านกำลังได้ความเป็นโสดาบัน